นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการสอนวิชานะครับ การเขียนเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Macromedia Dreamweaver cs3 3 นะครับ ซึ่งสอนด้วยตัวผมเองนะครับจำนงนิคงรัมนะครับ ในส่วนของการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Dreamweaver cs3 เนี่ยเราจะต้อง รู้จักนะครับหรือจะต้องศึกษาประมาณ สิบหก หัวข้อใหญ่ๆ เราถึงสามารถที่จะนำไปใช้ในการประยุกต์เพื่อทำเว็บ นะอย่างจริงจังได้นะครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษานะครับหรือผู้สนใจที่กำลังฟังอยู่เนี่ยได้เรียนรู้ทั้ง สิบหก หัวข้อเนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้ในการสร้างเว็บไซต์จริงได้นะครับ ก็นะครับหัวข้อก็ไล่ตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือความรู้เบื้องต้นนะครับ ในการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ก็ หัวข้อที่สองนะครับรู้จักนะครับ กับโปรแกรม Macromedia นะ cs3 นะครับส่วนการทำงานเบื้องต้นนะครับการสร้างเว็บเพจนะครับแสดงข้อมูลเบื้องต้นนะการแทรกรูปภาพปรับแต่งข้อมูลบนเว็บเพจ การสร้างและตกแต่งตารางบนเว็บเพจการเชื่อมโยงข้อมูล การทำ rollover image นะครับ layer layout นะครับการใส่เพลงและวิดีโอนะ การสร้างและการจัดการเฟรม การสร้างและการจัดการฟอร์มนะครับ การสร้าง Cascading Style Sheet นะครับหรือ ซี เอส เอส นะครับ การทำตัวอักษรวิ่งนะ การนำข้อมูลขึ้นสู่เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทั้งหมด สิบหก หัวข้อเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้ศึกษาทั้ง สิบหก หัวข้อเนี่ย ผู้ที่กำลังฟังอยู่หรือนักศึกษาที่กำลังฟังอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นะครับ สามารถนำไปนะนำไปพัฒนาขึ้น บนเว็บไซต์นะ แล้วก็สามารถที่จะไปเปิดโดเมนเพื่อนำเว็บไซต์ที่นักศึกษาได้ทำเนี่ยขึ้นไปแสดงผลงานได้นะครับ